ก็กลายเป็นคู่รักที่เรียกเสียงฮือฮากรี๊ดกราดตลอดสำหรับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและมีความเข้าใจในกันและกันของนักแสดงสาวเบลล่าราณีแคมเปญและนักธุรกิจหนุ่มหล่อวิลชวิณเจียรวนนท์ที่เมื่อไม่นานมานี้คุณวิลดีกรีระดับทายาทหมื่นล้านตระกูลซีพีและก็เป็นหวานใจของเบลล่าราณีก็ตัดสินใจรับงานอีเวนต์บ้างแล้วแต่ของแบบนี้นะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ใครก็ได้ที่ระดับคุณวิวจะยอมเพราะผู้จัดการส่วนตัวของเขาก็คือต้องเป็นเบลล่าราณีเท่านั้นคนที่เป็นทั้งคุณแฟนและคนรู้ใจของวิวที่สุดเรียกได้ว่าจะรับงานไหนต้องผ่านเบลล่าก่อนแบบนี้เรียกว่ารักจริงแล้วล่ะค่ะที่มีการเปิดเผยเปิดใจของคุณวิวถึงการรับงานในครั้งหน้าผ่านคำพูดของเบลล่าว่าคุณวิวเป็นคนอินดี้จะไม่ค่อยรับงานทั่วไปต้องเป็นโอกาสพิเศษจริงๆก็ไม่ต้องรอรุ้นนะคะท่านผู้ชมเพราะคาดเดาไม่ได้ส่วนแม่นายที่เป็นผู้จัดการให้แฟนหนุ่มก็ยุ่งๆหน่อยถ้าเป็นแบบนั้นต้องติดต่อผ่านทางพี่พลอยผู้จัดการส่วนตัวของเธอก่อนและแม่นายก็แอบงกเงินอยู่นะคะได้พูดถึงเรื่องค่าตัวแบบหักค่านู่นค่านี่ค่าเสื้อผ้าหน้าผมโค้ชการแสดงก็สรุปว่าค่อยคุยกันหลังบ้านณจุดนี้แอดก็แอบลุ้นเบาๆสิคะว่างานเฉพาะแบบไหนที่คุณวิวจะรับ keyword ก็คืองานอีเวนต์เฉพาะที่ต้องเป็นแบบโอกาสพิเศษเดี๋ยวแอดค่อยมาวิเคราะห์เรื่องนี้ในคลิปหน้านะคะเรียกได้ว่าแอบบอกไปแบบแฟนๆบางคนน่าจะพอเดาออกแล้วว่าคุณวิวจะรับงานแบบไหน
ผู้จัดการจะเอาเท่าไหร่จะให้เขากี่เปอร์เซ็นต์ เออ คิดหนักละ
เดี๋ยวเราจะต้องมีค่าโค้ชด้วย โค้ชการแสดงแล้วก็ เสื้อผ้าหน้าผมที่เราจะต้องช่วยใช่ไหมแล้วก็อุ้ยหลายอย่างค่ะ
สรุปหักหมดนะคะ
เดี๋ยวค่อยไปคุยหลังบ้าน